แดดโพดแดดโพ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดงานอยู่สวนซาน้อย มาเบิ่งหมากอันนี้ คือหมากส้มขนาด บ่รู้ว่าหมากหยังแต่ว่ากินแล้วนะแซ่บแซ่บเบิ่ง เปลือกบางๆคือหมากส้มนี่ ในมันก็เนื้อมันก็คือหมากส้มนี่ เบิ่งมันหล่น อ๋อ มื้อนั้นเรายังบอกให้กินอันโกโก้ โอ้ย หมากโกโก้ เรายังบอกให้กินอยู่ เบิ่งเราปล่อยเน่าทิ่มหล่นติ่มอยู่
เต็มต้นสิกินอยู่บ่ นี่หมอหนูแกย่านแต่แล้วพ่อใหญ่นี่เราคือมาถือบ่
เอาเราไถสวนมันเรา นี่ โกโก้ เบิ่ง โอ้ย ผู้ต้นพุ้นแห่งหลาย อันนี้พักเที่ยงเด้อจ้ะ กำลังสิพากันกินข้าว ว่าก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายบรรยากาศ นี่มันกำลังเป็น ยังบ่สุก หน่วยสีม่วงเด้อจ้ะ นี่บ่แม่นสีดำ <laughs> อยู่ในกล่องคือจั่งมันดำนะ ที่จริงมันเป็นหน่วยสีม่วง ยังบ่สุก กำลังเป็น เบิ่งกระจ้อหมากเต็มเลยจ้ะ หน่วยน้อยๆอะ มาถางหญ้าต้นซาน้อย ให้พงมาตัดหญ้า กินข้าว กินข้าว อย่าปลุกให้หยังนะ <laughs> มันหล่นแล้วมันค้างวะ โอ้ย ต้นน้อยๆดกขนาด เดี๋ยว เดี๋ยว ถามเฒ่าแก่ แม่นของเฒ่าแก่นี่เซ็ตหมดเลยนี่ หน่วยเหลืองๆนี่ หมดต้นเลยล่ะนี่ โอ้ย แต่แซ่บ พี่ เบิ่งก้นมันคือเป็นแบบนี้ เอา เดี๋ยวสิแกะในมันให้เบิ่ง นี่หน่วยหล่น กินข้าวก่อนจ้ะ มา มา มา
แดงแล้ววะ
มันยังบ่สุกอะมัน ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ เฮาว่ามันเพิ่งเอานั้น
ตัวใด
ตัวนี้ได้บ่
ตัวนั้นได้ แต่ตัวสีแดงสดนะบ่ได้ ตัวได้ ตัวถึงก็ได้
แม่นซะบ่
แม่น สีเหลืองนะได้เบิดแล้วนะ แต่สีแดงน้ำเลือดแดงนะบ่ได้
เอ้า มันคือบ่ มัวแล้ว กินมัวขนาดเลย เอาเธอว่าของแก่ละ ถ้าว่ามันยังบ่สุกได้อ้าย
สุกตัวนี้สุกแล้วสีมันบ่คือหมู่ เขาก็เอาไปทุบหรอวะ
เอาฮะ เออ ไป หน่วยนี้จะพึ่งลองหน่วยเดียวก่อนไปเบิ่งหมกส้มไปเบิ่งหมกส้ม ซิมซิม นี่นะคืองามแท้
โอ้หน่วยปุ่นก็งาม
นี่ไงนี่
เออ
เหลืองอย่าเน้นหน่วยงามหลาย
นี่เนาะ
หน่วยที่มันชุก
โอ้ยมันหนาว
บ่มันเป็นรสชาติแบบใดได้ชิมไป
อุ๊ยร่น
อุ้ย
อุ้ยเลย
คือร่อนง่ายแท้
เออมัน
เอามันร่อนมัน
เริ่มปกติแต่พวกหมากอันนั้นนะ
อุ้ย
มันสิหล่นง่ายๆหน่วยนี่เด้เฮ้ยนี่
เอามันก็สิร่อนหลายหน่วยแท้
เอาไปขอเอาใส่กระเป๋าสักก่อนแล้วจังขอเอาของเธอผัดคือเขียวที
เบิ่งไหม เบิ่งเปลือกมันไอ้ เบิ่งเปลือกมันแก้ง่ายป่านหมักส้มเด้ เอาเขาต้องทำลายหลักฐานไหมเนี่ย
ออกเบิ่งดู
ทำ
เปลือกมัน
นี่
ไม่เปลือกมัน
เน่าบ่บายเบิ่งดู
อุ้ย อย่า
เอามันหล่น โอ้ย มันยังไม่ได้เด็ดเลยนะแค่หล่นเฉยๆ
มดต้นค่อยเว้า
หล่นมา ควันมันอันนั้นไงมันหล่นง่ายเบิ่งดีกว่า
ควรบักส้มโอมันอยากพลอยอยู่แล้วล่ะใส่
เออ เว้นว่าเราไป
เบิ่งเนื้อมันป่านหมักส้ม เดี๋ยวลองแกะก่อน คือหูเนาะก่อยแจ้วมาอย่างดี
โอ้ยพวกกันไม่ได้กินน้ำมัน
พ่อใหญ่อุ้มบอกให้ถือแจ่วมาอย่างดีไปเฮ็ดงานผู้เดียว <laughs> น่าสงสาร
ไปเฮ็ดอิหยังบ่ว่าพาเขากงช้างว่าซั่น สิพาเขาโรงงาน
เอา ถ้าเขาลงงานบ่ คือเอาเครื่องตัดฉีดยามา
ไปกงช้างบ่เครื่องสีดยามันติดในรถ
บ่
เราบอกว่าเอาอุ้มกงช้าง
โอ้
โทรยังโทรศัพท์ก็บ่มีเล่น
เรื่องดากมันบริเมนมักส้มโอเด้อ พี่น้องจ้ะ
เอาเยอะไปเข้าหุ้มเด้อ โอ้ฮ้อนเด้เด้
ถุงแก้วเขาอยู่เสา
โอ้ยแก้วฮะ นี่มองหาการกินข้าว เบิ่ง ก้นมันกะ บ่อันนั้นเด้เบิ่ง ก้นมันสิเป็นแบบนี้ ปาน มันสิลุกเข้าข้างใน
กินของคาวแล้วก็กินของเปรี้ยว
หน่วยนี่สีชมพูขนาดเนาะสีโอสีส้ม
เบิ่ง เนื้อมัน
เดี๋ยวมาใกล้ๆ
กินได้หมดเลย เอานี่น่ะบ่ขมเลย หวานคือหมักส้มเนี่ย
ในตัวอย่าง
ก้อยแก้วมาบ่ได้กินดอกส้ม
มันเป็นของเฒ่าแก่อีหลีเป็นตะขอแล้วปลูกผักปลูกหญ้าไว้เนาะ
เม็ดกับบ่มี
ขอจัก อันนั้นพ่อได้ปลูก ใบบักกูดปลูก บักพริกบักพายไว้กิน
เป็นตาเมื่อปลูกอยู่บ้านเฮาอยู่มากอัน มันแซ่บไหม
หอบมาหอบเมื่อย
เอาว่ามักส้มคักๆนี่แหละยายเอ้ย
ส้มใหญ่เนาะ
มักส้มใหญ่เฮาอะนะ
ส้มเวอร์
บ่แม่นมักส้มอู
บักเวอร์บ้านเฮาน่ะบ่ แต่ว่ามันสิ
มักเวอร์นะมันสิกินอันนี้บ่ได้เลยเด้มันสิขม ขาวๆนี่
พากันกินข้าว
ก็โตมักส้มนี่แหละอายน้องว่า
เฮ้ย นั่งกินยัง
หวาน เดี๋ยว
ซื้อใส่ซอสกินน้ำก็ได้
แดด บดช่วงบ่ายๆ สิพาพี่น้องไปเก็บผักหวาน ผักหวานงามๆ
ส้มส้ม
เป็นแต่แล้วบ่งานมื้อนี้
บ่เริ่มส้ม
โต
ถามคนตัดหญ้าเพราะว่า
ต้นมัน
ตัดหญ้าออกแล้วก็ซ้ำบ่ได้อันนั้นได้ขูดหน่อยเดียว กับมันแดดมันเลยเฮ็ดยากช่วงเช้าน่ะ เอาบ่มีแดดช่วงบ่ายแล้วสิ
ก็เจอบ่ผิดแล้วบอกว่าไอ้ตัวเราฉีดยาแล้วน่ะบ่ต้องเฮ็ดหยังเอาแต่ตัวที่บ่ทันได้ ฉีดยา
บะ หวานไปตามมือปลูก
กินน้ำเปล่า
แต่ว่าบ่มีเม็ดเด้
ไม่หลับไปใส่
เอาเด้อ
น่าสิตอน
ปอกไอ้ทุบหมักโกโก้เบิ่งดู
ทุบบ่เป็นอาทุบ
มันนี่สิทุบให้
รับจ้าง แล้วน่าไปบอกให้เอาเงิน
บ่ได้กด
ทุบได้ไหม
ทุบนี่นะ
น้องน้อยยังมาสุก
บ่สุกจังเลย หมักโกโก้สี หวาน
มันยังบ่สุก
สุกแล้วมันก็รสชาตินี่แหละบ่เคยกินโกโก้บ่
เขากินอยู่เฮือนมันคือหวาน
มันหอมแม่นบ่มันหอม
เอาไปให้ยายปุ๊กซิมยายปุ๊กยังบ่ซิม ยายปุ๊กเราบ่เคยกิน
เอาหยิบซิมจังเม็ดเนาะ
เม็ดมันอะ
หอมขนาดนี้
เม็ดมันเอาไปคั่วเขาเอาไปคั่ว
มันเป็นแบบนี้หรอ
ใช่มันเป็นอย่างนั้นแหละ เขาเอาเม็ดมันไปตากแดดแล้วก็เอาไปเฮ็ดผงโกโก้ไง
ยัง
เลิกงานแล้วครับ เบิ่งผักหวานพี่น้องปื้อพลิก ต้นผักหวานมาเบิ่งดู
กำลังสิแกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน
โอ้ เบิ่งผักหวานพี่น้อง บ่ได้ มันมืดแหม
เพื่อแล้วงานบ่ได้เก็บซะ บ่ได้ถ่ายตอนเก็บซ้ำ มันมืด
อันนี้บ่าวอุ้มเก็บพูนน่ะ ใบมันๆ เอาออกมาเลยเด้อ บ่ต้องเอาไว้
หวานดอกไม้ผักหวานก็ได้ งามงาม
เบิ่งยอด
เสียดายบ่ได้ถ่ายตอนเก็บ ต้นเดียวเด้นี่ ต้นเดียวคักๆ เลยมื้อนี้นะ
หักค่าแรงนะแอปเปิ้ล
เลิกงานกะ
พี่หน่อไม้เพิ่น
กว่าแล้วจ้ะ นี่ก็ค้ำเลย ว่าสิแกง กินกับข้าวเหนียว
มื้อนี้เฒ่าแก่ซื้อข้าวเหนียวให้ครับ
หาเลย
เอาสิบายบายพี่น้องอยู่บ่นี่
บ๊ายบาย
บายบายบ่
กำลังเด็ดผักหวาน
กำลังเด็ดอยู่พี่น้อง
อันนั้นตัวเก่าที่เก็บมา ว่าสิแกงตัวเก่าก่อน เพราะว่าหลายหลายผักหวาน เอาจ้า สำหรับคลิปนี้ก้อยก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ บ่ได้ซ้ำหมากโกโก้ ไม่ใช่ของผู้ซื้อ แล้วปั่นมาผู้ซื้อ บ่ได้ซ้ำ ได้แต่ซิม